เป็นหยัง
นะเห็นบ่ แดงแบบปูดเลยอะ ได้อยู่นะเนาะ
อืมได้อยู่ได้อยู่มันก็ไม่
ดูก่อนเนาะก่อนที่จะกลับเอากลับบ้านเพราะว่าแต่ว่าเราต้องไปเบิ่งแบบว่าโพนเดี๋ยวอุ้มโพนช่วงนี้มันจะเป็นเห็ดปวกตาบออก
มันออกหรือยังหรือว่ามันยังบ่
นี่ค่ะ มาเจอแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยโตเนาะแต่มันอาจจะได้อยู่นะเดี๋ยวผ่าดูก่อน
รีบเอาบ่จักนะ
ฮะ หมาบ่ใหญ่บ่ ผ่าก่อน ได้อยู่นะเนาะ
อืมได้อยู่ได้อยู่มันก็ไม่น้อยปานนั้น
มาค่ะเยอะแยะ เขาก็เอาหลายๆกกนะเอาตรงนี้เราก็ไปเอาของนาอาจารย์โกย
รีบเอา
พ่อภาษาตัวนี้
มัน ผ่าเบิ่งแม่ค่ะ
นี่
กินเลยกับบ่จักอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวบอกคิวแย่งกินบ่
โย บัดหมู่บัดหมู่โจยหน่อยแล้ว
หมูพามาเก็บบ่มา ล่าสุดขี้ถี่หลานแล้วจ้ะ
มันย่านน้ำเหลืองเสียจ้ะ
นี่จ้ะ ตกอย่างนี้
มันย่านน้ำเหลืองเสียจ้ะ เสียแล้วจ้ะ
ห่อนขนาด เบิ่งกกมันดูโบเป็นไปได้
ไม่บอกมัน
นี่เด้
นี่เด้น้ำมันนี่เด้กกมัน
หมดแล้วโหลดหมดแล้วเหลือแต่ใบ มันมีสาระอย่างจ้ะ
ค่ะ
ไปเอา ไป
นี่ เห็นปะคะ
ไม่เห็นมาก
เออ ได้อยู่นะ
ตรงนาเบาหลอนเนาะโบเนาะมาไงเนาะ
ได้อยู่นะ
แต่เราเฒ่าแล้วอะ
มาแล้วนางงัว
เอาเอา แล้วเราก็เจอผลไม้ป่าชนิดนี้คืออร่อยมากเลยนะ น้องมดจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่อร่อยแต่มันยังไม่สุกมากแต่เราก็จะชิม จำชื่อไม่ได้อะ
เออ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 
ค่ะ ศูนย์ห้า อืมหวานจริง
เป็น
อืมไม่ได้ไม่ได้
กินแล้วเบื่อก็ย่าได้บอกบอกเจ้า
เราจะเลือกเอาป่าใหญ่ๆต้องหั่นใหญ่บ่ ที่เป็นเก็บมันนะมันอาจจะใหญ่ขึ้นแล้วนะเนาะ ไปบ่ ไปเลยบ่เดี๋ยวไปเอารถ
มันน้อย
อีหลีเห็ดตะไคร้อะ กัดหน้าอีกแล้ว ไป เราก็มาอีกหนึ่งป่าแล้วนะคะ อันนี้ก็ใหญ่อยู่นี่เดี๋ยวเราจะผ่าดูก่อนเนาะก่อนที่จะกลับเอากลับบ้านเพราะว่าถ้ามันไม่แก่เราก็ไม่เอาไปนะ นี่กกมันกกใหญ่อยู่
พวกมันเยอะอยู่
เยอะเลยล่ะ
เดี๋ยวมันตกอยู่
ได้อยู่
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ เก็บค่ะ
ผ่าน คิว ซี ก่อน
ได้กล่องมันนี้
ไป
และเราเอาไปมั่วสวน
ป๋อ
ฮะ
ฮันเดวู
นี่ เออมาเห็นเป็น
มีอยู่บ่ หมดมากัดอตูขนาดได้บ่ได้
เออ
มื้อนั้นนะเห็นบ่ แดงแบบปูดเลยอะ บ่แม่นมดไหม
ยุง
เออ
ค่อยก็ว่ายุงมดขึ้นไปกัดเจ้า
ทางนี่กบ
ใส่
พื้น
เออ
ตรงนี้ก็ยังมีแสง
อเมซอน เพื่อสิได้เงินเขาพี่น้อง
ขายจริงเลยนี่
จริงโลละร้อยจ้า
วันนี้บ่ได้เลยเนี่ย ต้องแบบ
ต้องแบบนี้
ต้องแบบ เราเล่นเราเล่นค่ะ เฮ็ดเสียงหยังบ่
ไม่มีกบมา
ดกได้ เลย ใหญ่พ่อมาค่ะทุกคน ดูเอาโลละร้อยพี่น้องหันมาเบิ่งการเก็บ บ่รู้ว่าสิเสี่ยงในการถืออนาคอนดา
อีหลีค่ะ
ไปหรือบ่ เพราะมันเป็นป่าอับชื้น
คือใครได้ไปคือ คือคุ้มแล้วนะคะ มัน มันจะมีรสชาตินัวๆมันๆเอาโบมา
เดี๋ยวเดี๋ยวบาปพี่จาง
เฮ้ย เอามาอยู่แอร์มันคือมีสองอันแบบ
ว้าว
ผู้ผ่านอะไรคะแนนได้กินค่ะอย่าไปคิดเยอะบ่มีทฤษฎีใดดอก นี่นะคะ
เราต้องมุดอย่างนี้เลยนะแก
ตัดภาพไปทางพูนค่ะ
นะคะดูสิทุกคน เห็นเราไหม
บ่เห็นเจ้าแล้ว
เห็นเราไหม
อืม เอามีคนซื้อจริงบ่เนี่ยไอ้
นี่นะแต่บ่รับผ่านเก็บ
เออ เนาะ
เนาะบ่เนาะปีก่อนเขาก็เก็บขายเนาะบ่เนาะ
เอาไปกิโลไปเลย
นี่
บ่เนาะหากิโลนี่พี่น้อง
มันละลายไปอ้าย
ขายทำได้แล้วเห็นไหม
กินอยู่นี่เลยมันละลาย
ฮะ เบิ่งเหงื่อแตกพระยุงกะกัด เป็นคนที่แบบว่าหาของป่าขายอยู่แล้วนะโบ นานๆเขาจังมาแบบนี้
ก็คิดว่าสมเหตุสมผลในการตั้งราคา
แต่นี่คือ
เสื่อม <laughs> กินแล้ว โบ เราต้องหาก้อนหินมาตอกอีก นี่เป็นไง ยิ้มแง่
หูจะมากินทรมานยุงกัดละไปละออกละ
เออมันสวยเลยเนาะกล่อง โจะขนาดเลยเนาะยายรีวิวกะเห็นเป็นขนาดเลยเนาะนี่
ปวดปวดละยุงกัดละปัวปัวปัว
โฟกัสดิ
นี่เราก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราจะไปผ่าอยู่บ้านพี่ทิพย์เนาะ
อืม
เราจะเอาพวกเปลือกเนี่ยพอเราเฮ็ด ขยะ อันนี้นะเออยังเฮ้ย ไอ้ยังเฮ้ย
รีไซเคิล
บอก
มากปุ๋ยมาก
เออ เราเฮ็ดปุ๋ยหมักเขาสิเอาอันนี้นะเอาไปใส่ในปุ๋ยหมักของเราเนาะมันก็สิเปลี่ยนไวนะคะนี่ค่ะความเหงื่อ ไปพากินก่อนถ้าพอเดี๋ยวก็จะเก็บส่งลูกค้าห้ากิโลป่ะกลับบ้านหมดกันเลย
เลย แต่มันยังบ่มีหมากเต็มเลยอะ
นี่ค่ะ ไอ้ฮ้อนฮ้อนไปล้างมาหน้าแดงหน้าดำเออว่ะได้แล้วหาม
นี่ยังผ่าหมากอะไรยังบ่ผ่ามึงดู
ให้ได้ฮะให้ได้มาจิ้มมันบ่เต็มมันง่ายอยู่มันได้อยู่เนาะถ้าคนอยู่บ้านนอกนะซีโฮ่เนาะบ่เนาะบางคนก็ไปแช่อิ่มแต่บ้านอายบ่ค่อยเฮ็ดได้นี่เห็นบ่คนโชคดีอะเธอแรก
มากเลยกาเต็มเลยเนาะ
เออนี่บ่เต็มปานใดอร่อยนะคะต้องไปเก็บอีกโอ้ยอันนี้บ่มีเลยนี่มันบ่คือเต็มตัวที่ตูไปเอาเนาะ
อืมมันบ่เต็มอ่ะ
เบิ่งค่ะแต่มันอร่อยมันมันนะคะทุกคนแต่ถามว่ามันอิ่มไหมมันบ่อิ่มดอกจ้ะมันบ่แม่นแนวอิ่ม
กินยังไงก็บ่อิ่ม
กินหมดตะกร้าเนี่ยเอานี่อิ่มบ่โบ
บ่อิ่ม
บ่อิ่มจ้ะอันนี้เอามาจากกกนะสองอ่ะอันนี้ก็ไม่ค่อยเต็มเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนะเต็มไหม
ตัวที่มันดี
คือกันโอ้ยแต่มันก็ดีอยู่นะมันมันน้อยแต่มันดีอยู่
ไม่จะเออ
มาแล้วคนมาละ
บ่แม่น
อันนี้ได้แล้ว
กินสตรอเบอรี่
อืม
โอ้โหจนหวานเนาะหวานหวานจับก่อนลืมมากวีดระเบิดเนื้อกระลายเลย
เนี่ยชิว
อืมไข่ค่ะ
อืมอืมจับ
ถามว่ามันใหญ่ได้สำนีบ่อาจจะใช่อ่ะหน้าแดงแหงป่ะอืม
ให้แบบเผ็ดเลย
ฮะแล้วก็พาลูกเรากินแบบนี้นะจ๊ะ
เอ้า
แต่มันบ่ค่อยมันว่ะว่ามันน้อยบ่ว่าหาปนกับลำไยมากินนี่บ่เดี๋ยวทิมดูทิมเดี๋ยวทิวกองไว้
ถ้าว่าแม่ที่เราไปกินกับลำไยเมื่อกี้
ยำมาบ่ บ่เหมาะไกไม่มาอย่างแสน
กินบ่เป็นหมักเหลือง
กินแต่เป็นอะกินแต่อะโวคาโด
อย่ามาบ่เห็นล่ะ
มันเน่าแล้วอะ เน่าแล้วอะ
ดำปานนั้นบ่เน่าก็จะสิ
จับมือ กิน อร่อยนะโบ
เยอะมันให้เบอร์นะอาย
เออหาอยากมาเนาะ
ยัง
จนหอดแม่
ปอ
เสียเวลาผ่าพร้อม ว้าว มีหมด เต็ม
เป็นหยัง
ยังกินเยอะ
ข้าวกินกับเกลือ
อืมหน่อยพอกูว่าให้
กินเบิ่งวอ มันสิซื้อแซลมอนคือกระเจ้าเอา
อืม
นู่นกิน
เอามัวแซลมอน
อืม เร็ว
เออเนาะอะไรอย่างเนาะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ